สำหรับช่วงนี้นะคะ มีแบบคอร์สออนไลน์ราคาที่ย่อมเยา
ใช
ที่จะทำให้คุณเห็นมุมมองของวิกฤตตอนนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
่
นั่นก็คือคอร์สชื่อว่า
ผ่าวิกฤตนะคะด้วยวิธีคิดแบบเศรษฐีค่ะซึ่งคอร์สเนี้ยตั้งใจจะทำมาช่วยคนที่เจอวิกฤตจริงๆคนที่แบบคิดไม่ออกเจอทางตันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำมาในราคาที่แบบว่าเหมือนคุณได้ฟรีอ่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบลงอ่ะ คือคุณค่าในคอร์สมันเยอะกว่านี้
เพราะว่าจริงๆโค้ชอะให้ฟรีอยู่หน้าเพจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วสิ่งสำคัญที่โค้ชใหม่สอนเสมอค่ะคือถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องตัดสินใจการที่คุณลงทุนไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยอะค่ะมันคือการที่คุณตัดสินใจว่าคุณอยากสำเร็จเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่คุณตัดสินใจว่าคุณอยากสำเร็จอะค่ะมันเป็นหลักฐานที่พิสูจน์แล้วเบื้องต้นเพราะฉะนั้นโค้ชถึงไม่ได้ออกมาทำคอร์สฟรีทั้งๆที่จริงๆก็ทำได้การช่วยอะค่ะมันต้องไปทั้งสองฝ่ายคือผู้รับก็ต้องพร้อมที่จะรับแล้วพร้อมที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างมันเป็นอะไรที่แบบถ้าคุณเข้าไปเรียนคุณจะรู้เลยว่ามันพลิกชีวิตมากๆแล้วคุณค่ามันอะมันมาจากการตกผลึกของคอร์สที่มีมูลค่าหลักแบบครึ่งล้านอะ
รออะไรคะติดต่อที่ไหนคะ
ค่ะ ติดต่อนะคะที่ Line แอดนะคะ @coachyuri นะคะ
ชื่อเพจ
โค้ชยูริสอนรวยด้วย mindset เศรษฐีนะคะ private coaching แล้วก็ตอนนี้กำลังเปิด mentor program นะคะ
ว้าว
แบบที่ปลดล็อกให้แล้วก็พาคุณไปปังเลยภายในเวลาไม่เกิน3เดือน
โอเค
ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากคุณลองดูเวลาที่โค้ชยูริพูดนะคะ มันจะมีแบบไม่ได้พูดแบบเฉยๆ แต่ว่ามันมีความอินอยู่ในสิ่งที่แบบ
ใช่อินมาก
ถ้าวันนี้ยังลังเลโค้ชอยากจะบอกว่าไปเริ่มปรับด้วยคอร์สออนไลน์ก่อนก็ได้ แล้วไปดูว่ามันเป็นยังไงวะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองไปดูแล้วดูว่ามันดีจริงอย่างที่โค้ชพูดหรือเปล่า เนาะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ